ผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอผมมาเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอ ผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอ ผมมาเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอผมจะมา รักเธอผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอผมเป็นประจำมารักเธอผมเป็นประจำมาเป็นรักเธอผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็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 รักเธอ
ฮะ รักตุ๊กติ๊กที่สุด รัก อารมณ์ดีนะหูด
ผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอผมเป็นประจำจำรักเธอผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอผมเป็นประจำ รักเธอ ผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอผมเป็นประจำมาเป็นประจำก็รักเธอ
เฮ้ แม่มีความสุขจริงนะวันนี้ สะใจ น้องตุ๊กติ๊ก พี่รักน้องตุ๊กติ๊กที่สุด ย่อ ไป โอ้ย ทำไมซุ่มซ่ามงี้วะกู โธ่ เลอะหมดเลยเนี่ยโธ่ แล้วอย่างนี้น้องตุ๊กติ๊กจะชอบเราไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ใครคว่ำรูปน้องตุ๊กติ๊กไว้วะ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยโดนใคร โอ้นี่เอง เหตุที่ทำให้ประชาชนเขาเนี่ยยากจนกันก็เพราะว่าอย่างนี้เองเงินรั่วไหล
ไอ้โหด
อุ้ยอะไรจ๊ะอาถม
เฮ้ยหยุดก่อน เองใช่ไหมที่เอารูปน้องตุ๊กติ๊กข้าไปแล้วยายแก่ใส่ไว้แทน
อือเปล่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นเลยไม่เห็น
ไม่รู้ออกมาค้น
ไม่มี ไม่มีจริงไม่มีนะไม่มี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 โอ้ยช่วยด้วยตำรวจรังแกประชาชนโอ้ยรังแกข้างหน้าด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย โตขนาดนี้ยัง กางเกงในยังไม่ใส่เหรอ
มันเย็นน่ะ
อ๋อลมมันเย็นเลยไหนขออีกทีดิ
ไม่มี
ไอหัวไป
ไม่มี
เอาก้นมานี่
ไม่มีไม่มีช่วยด้วยตำรวจรังแกประชาชนรังแกข้างหลังอ่ะไม่มีไม่มีไม่มี
นี่
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
น้องน้องตุ๊กติ๊ก
ตกใจ
น้องตุ๊กติ๊กของผม ดมตัวได้โหดจนหน้าซีดเยอะ เองทำไมทำงี้วะ
ก็หลงรักเขาอ่ะ
อ๋อหลงรักเขาเหรอ คนละรุ่นกันเว้ย อย่างเองอ่ะ ต้องยายแหวนแขนอ่อนนุ่น เดี๋ยวบัดเลย
เอาเหรอเอาเหรอ
นี่
โอ้ยอุ้ย โอ้
โอ้
ย นางยายแหวนน่ะเหรอ ถุยใครได้ยินชื่อก็ฝันร้ายแล้วไม่ได้แอบหรอก
ทำไมยายโหดฉันไม่ดีไงฉันนี่นะทั้งดีทั้งสวยรู้ไหมนิสัยฉันนี่นะชอบธรรมชาติชอบแสงแดดสายลมด้วย
ตกใจหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยเธอหลับอยู่หรือเปล่าอ่ะ
หลับอะไรฉันพูดใจใจอยู่นี่ไม่เห็นหรือไง
ไม่จริงมั้งถ้าเธอไม่หลับนะเธอก็คงไม่พูดจาเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเลื่อนลอยพวกนี้หรอกติ๊งตอง
ยายตามมาได้แบบนี้ มาเดี๋ยวนี้ตามมาได้
เดี๋ยวไปคุยกันรายละเอียดข้างในนะ
ผมว่าที่ร้อยตำรวจตรีพิทยาธรตั้งจิตจำรูนรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระลานครับผม สารวัตรจะไปไหนครับ ให้ผมไปส่งไหมครับ
ผมจะหาอะไรกิน แล้วก็หาโรงแรมพักสักคืนเท่านั้นแหละไม่ได้ไปไหน ตลาดอยู่ไม่ไกลไม่ใช่เหรอ
ครับ แต่ผมว่าสารวัตรน่าจะหาที่พักให้เรียบร้อยก่อน เอาสัมภาระไปเก็บซะ แล้วก็ค่อยออกมาหาอะไรทานดีกว่านะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โต๊ะในเลยนะ ระยำสอง
ดาราวดีตุ๊กติ๊กจะมาถึงกี่โมงจ๊ะ บ้าหรือเปล่าวะ อ่า เบญจมาศจ๊ะตุ๊กติ๊กจะมาถึงกี่โมงจ๊ะ ร้านนี้เขาเป็นอะไรกันวะ อ่านภันครับนภันครับนภันครับตุ๊กติ๊กมาถึงกี่โมงฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามาเขาโดนจริงนะเว้ย ให้บอกอย่าเข้ามา อย่ามายุ่งกับเขาถอยไป บอกอย่าเข้ามา เข้ามาเขาโดนจริงนะเว้ย ออกไป ไม่ต้องมายุ่งกับเขาออกไป ถอยไปอย่าอย่าเข้ามาเว้ย
เดี๋ยวคุยกันก่อนอุ้ยแกดูแกดูสิ เฮ้ยอย่าโดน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 เฮ้ยใจเย็นๆเลย เฮ้ยดูดูสิมันจะโดดหรือเปล่าเนี่ย อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนใจเย็นเลย เฮ้ย เร็วเร็วเร็วนี่โอ้โอ้โอ้
โทษนะ
ตายแล้วตายแล้ว
เป็นไงจับได้ไหม
ยังเลยครับท่านยังอยู่ข้างบนเลยครับ
งั้นไปหาคนมาช่วยดิ
ครับผม
ตายแล้วนี่นี่มันจะโดดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเนาะ อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งโดดลงมามีอะไรคุยกันก่อน คิดอะไรมากเราเดี๋ยวมีอะไรก็คุยกันก่อนดิ ฮะ
ตุ๊กติ๊กมาแล้วเหรอนะพัน
อ้าว โอ้โหเฮ้ยตุ๊กติ๊กกันแล้วนี่จ่าฟังนะเวลาเนี้ยไอ้บื้อเนี่ยมันเมายามาแล้วมันขึ้นมาอยู่บนยอดตึกนู่นน่ะ
โอ้ย
นี่ มีจ่าคนเดียวที่จะช่วยมันได้เพราะว่าจ่าเนี่ยเคยรับจ้างปีนต้นตาลใช่ใช่คนอื่นช่วยไม่ได้ต้องจ่าคนเดียว ไปไปช่วยมันก่อน
โอ้ยเดี๋ยว แล้วแล้วตุ๊กติ๊กล่ะ
โอ้จ่าไอ้บื้อมันอยู่ยอดตึกไปช่วยมันก่อน
โอ้ย
นู่นนู่นมันอยู่นู่น
ไหน
เห็นแล้วมันทุเรศตา
เนี่ยจ่า จ่าต้องช่วยมันนะนี่จ่าคนเดียวเนี่ย นั่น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 
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจ่า
ขึ้นไปทำไมของมันวะ
เนี่ย
ไม่กลัวตายหรือไงอ่ะ
น่ากลัวจ่า
สวัสดีครับท่านรอง เออท่านท่านครับท่านครับ รู้สึกว่าอาการเนี้ยถ้าทางจะเมายามานะครับท่าน
อันนี้เราก็ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวขอขอรูปก่อนครับดีครับดีครับ ดีครับท่านอ่ายิ้มหน่อยครับ อ่าฮะอีกรูปครับอีกรูปครับอ่าดีครับเนี่ยฮะอาการนี้เมายามาแน่นอนเลยครับท่าน
ทางเรายังไม่สามารถจะให้คำตอบได้นะครับ
อ่ะอ่า
แต่ผมว่าทางที่ดีเนี่ย ควรจะช่วยชายผู้น่าสงสารคนนี้ก่อนดีกว่าครับ
อ่า ท่านมีความรู้สึกไงครับกับกับยามาที่ขายเกินการเหมือนกับขายท็อฟฟี่ขายขนมในร้านอย่างเงี้ยฮะเออแล้ว ทำนี้มันเหมือนกับเย้ยตำรวจนะครับท่าน
เอ่อ คือ คือคือทางตำรวจเราก็พยายามที่จะปราบปรามจับกุมอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่า ผู้ผลิตเนี่ยมันมีมากเหลือเกินนะ เอาอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าประชาชนเนี่ยใครก็ตามนะครับถ้าพบเบาะแสแจ้งทางตำรวจเลยนะครับหรือไม่สะดวกโทรหาผมพบผมโดยตรงเลยนะครับรับรองได้รับความสะดวก
ครับผม
ครับ
ผมครับเออนี่เราจะคุยอย่างนี้ครับแล้วใครขึ้นไปช่วยครับท่าน ไม่ไม่ขึ้นไปช่วยท่านไม่ขึ้นไปช่วยเหรอครับ เออมาสักหน่อยนะฮะท่านเนี่ย
อ้าวจ้ายืนทำไมแล้วขึ้นไปจากการที่
เดี๋ยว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 ขอขอรูปอีกทีครับขอรูปอีกทีรูปคู่ฮะรูปคู่อ่าดีครับดีครับดีครับ
ครับครับ ตำรวจผมนี่สุดยอดฝีมือนะมือดีที่สุดในโรงพักเลยครับ
ครับผม ครับผมอีกอีกรูปครับรูปครับยิ้มหน่อยครับท่านยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับดีครับรูปครับรูปครับ
ครับ
ดีครับ
ครับมือดีที่สุดในโรงพักเดี๋ยวผมส่งมาจัดการเลยครับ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 
จะกระโดดเลย
เฮ้ยขึ้นไปจัดการสิฮะ
ครับ
ขึ้นไปดิ
ครับครับขออนุญาตครับ
มาแย่เนี่ย
ตุ๊กติ๊ก เฮ้ย
มาเมื่อไหร่อ่ะ
มีปัญหาอะไรบอกมา
โอ้ย
มา
ก็รีบช่วยเราหน่อยสิรู้แล้ว
ใจอะไร เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
ยังไม่ไป
ไปสิ
โอ้โห
ครับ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 เร็วเร็วนี่เร็วเร็ว รับรองเชื่อใจได้ครับตำรวจเราฝีมือดีที่สุดเราจะอยู่ข้างประชาชนตลอดเวลาครับ
ลูกหมูลูกหมู
เอาลูกหมูลูกลูกถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันครับเจ๊เจ๊เจ๊ถอยหน่อยเจ๊เจ๊ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันลูก
ดีครับดีครับดีครับ
เอาที่นี่แหละ
สารวัตรครับ นี่เป็นที่พักรถสิบล้อครับ
ก็ไม่แปลก
โอ้ข้างในมันมีบรรยากาศที่ไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่ครับ
ผมรับได้ทุกสถานการณ์
สารวัตรครับ ที่นี่ก็มีผู้หญิงไว้บริการพวกสิบล้อด้วยครับ
ที่เป็นแหล่งแพร่เชื้อเอดส์เหรอ ไม่เป็นไร ผมอยากดูไว้ประดับความรู้
เออ คือว่าที่นี่เป็นแหล่งขายยาม้าด้วยครับ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะผมโดนจริงๆด้วยเอาอย่าเข้ามานะจ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้ามาผมโดนจริงด้วยเอา
ใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนนะบื้อใจเย็นใจเย็น
อย่าเข้ามานะผมโดนเลยนะ
ใจ ใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เฮ้ย ไปไป เฮ้ย
ถ้า
จ่าผมโดนยิงด้วยอย่าเข้ามานะจ่า
ใจใจเย็นใจเย็นคือพ่อแม่เองก็แก่แล้วนะบื้อนะแล้วถ้าเองตายไปอ่ะเขาจะอยู่กับใครเฮ้ พ่อเองอ่ะร้องไห้อยู่ข้างล่างอ่ะ แม่เองเป็นลมไปแล้วบื้อ เองไม่ห่วงพ่อแม่บ้างเหรอเองไม่ห่วงพ่อแม่ก็ห่วงตัวเองบ้างกว่าพ่อแม่
จ่าอย่าเข้ามาเข้ามาเข้าผมโดนจริงด้วยเอา
จะเลี้ยง ใจใจเย็นบื้อใจเย็น เองห่วงพ่อแม่เองบ้างนะ ใจเย็นนะ โอเค โอเคนะ
จ่าอย่าเข้ามานะเข้ามาอย่ามายุ่งกับชีวิตผมเลยอย่าออกไปดีกว่าอย่าเข้ามาเข้ามาผมโดนจริงด้วยเอา
ตกลงเองจะโดดใช่ไหม
จ่าทำอะไรอะจ่าผมไม่โดนแล้วจ่าอย่ายิงผมอย่ายิงผมผมกลัวจ่าอย่ายิงผมผมไม่โดนแล้วผมไม่โดนแล้วตกลงตกลงผมไม่โดนแล้ว จ่าอย่ายิงผมนะอย่ายิงผมนะจ่า
รีบลงมาเร็ว
จ่าผมกลัวแล้วผมกลัวปืนนะจ่าอย่ายิงผม
ลงมาเร็ว
ผมไม่โดนแล้วครับผมไม่ อย่าผมไม่โดนแล้วครับ อย่ายิงผม
ลุกขึ้น
อย่ายิงผมไม่อย่าอย่ายิงผม
ลุกขึ้น เออข้าไม่ยิงเองหรอก
ที่อื่นเต็มที่นี่จะว่างเหรอ
ผู้จัดการที่นี่เขาสำรองห้องไว้เสมอฮะพอพูดกันได้
มอเตอร์ไซค์นี่ของคุณเหรอ
ครับคุณแม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันที่จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับ
ไม่ต้องพูดครับกับผมก็ได้ บ้านเดิมคุณอยู่ไหน
ระยองครับพ่อแม่ผมขายอาหารทะเลแห้งฮะผมเป็นลูกคนสุดท้องพี่น้องผมค้าขายหมดเลยมีผมรับราชการอย่างเดียวครับ
อ้าวผู้หมวดสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
ผู้จัดการ
ครับผม
นี่คือนายพันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์สารวัตรคนใหม่ของสน.พระลาน
สวัสดีครับท่านสารวัตรเออเดี๋ยวงั้นเชิญนั่งก่อนเลยครับเชิญครับ เชิญครับท่านสารวัตร
ตอนนี้สารวัตรเดินทางมาสำรวจก่อนรับหน้าที่จริงๆนะท่านกำลังหาห้องพักอยู่
ได้เลยครับทางโรงแรมของเรามีห้องเดียวเป็นห้องพิเศษนะฮะผมคอยจัดเตรียมไว้สำหรับแขกพิเศษนะฮะท่านสารวัตรจะพักนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ผมขอแค่คืนเดียวคิดค่าห้องเท่าไหร่
โอ้ท่านสารวัตรครับสำหรับท่านสารวัตรไม่เป็นไรครับผมไม่คิดเลยครับเออรอสักครู่นะครับ
เออคิดเถอะครับผู้จัดการคุณทำธุรกิจโรงแรมคือให้ใครต่อใครมาพักฟรีแล้วคุณจะเอารายได้มาจากไหน
โอ้โหเรื่องนั้นสารวัตรไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะผมยินดีที่จะช่วยราชการเต็มที่เลยครับ
คุณคงช่วยราชการบ่อยสินะ
ครับสำหรับตำรวจที่พระรามเนี่ยมาพักที่นี่ผมก็ไม่เคยคิดค่าห้องเลยนะครับ
แสดงว่าตำรวจพระลานไม่เคยมาอุดหนุนโรงแรมของคุณ ถ้าอย่างนั้นผมขอเป็นตำรวจคนแรก ที่ได้รับเกียรติอุดหนุนโรงแรมนี้ คุณจะให้เกียรติผมไหม ถ้าผู้จัดการไม่ยอมให้ผมชำระค่าห้องแสดงว่าผู้จัดการดูถูกผม ผมจะพักที่อื่น
ท่านสารวัตร
โอ้ยใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆไม่โอ้โหชีวิตยังมี
จ่าช่วยผมทำไมจ่า
โอ้ดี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 ครับดีครับ
ค่าลูกเมียยังไม่ได้เลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 
อย่าอย่าอย่า
โอ้ย
โอ้โหเย็นๆนะ
ประพานี่ไปทำทำไมวะโอ้ยมันต้องทำให้คนที่
โทษทีท่าดีๆถ่ายดีๆถ่ายดีๆอ่า
ผู้สื่อข่าวมาผู้สื่อข่าวมานิ่งดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ขายยาสิแกไปทำมันได้
นี่มีความรู้สึกไงไหมถึงต้องกินยามา ฮะแล้วไปซื้อที่ไหนพี่ซื้อที่ไหนมาบอกหน่อยบอกหน่อยฮะบอกหน่อยดิ นี่ซื้อที่ไหนพี่จะได้
เออ พี่พี่ครับ
หาแหล่งถูกไงได้ใจเย็นไปเขาจะได้จับกันฮะ
พี่ครับขอโทษนะครับ ผู้ต้องหาเขาสับสนแล้วนะครับขอตัวก่อนนะครับ
อะไรวะ
เฮ้ย
โทษ
ถามหน่อยก็กันท่าเว้ยเฮ้ย
เดินดีๆเดินดีๆนี่ครับ
มึงบ้าฮะ มันฆ่านะมัน จ่าไปโรงพัก
ครับ
โอ้อะไรวะ ผมไม่ชื่อจริงยี่บื้อเนี่ย เออไม่ไหวไม่ไหว เขียนลงหนังสือพิมพ์
ไปไป
ไม่ไปจ่า
ไปคุยกันโรงพักโน่น เร็ว
นี่ ฉันว่ายังดีนะที่มันไม่ลุยเข้ามาในตลาดนี่ไม่งั้นนะมีหวังนะอาจจะมีคนตายก็ได้ไอ้ยามานี่นะมันก็ไม่ได้ดีอะไรเลยทำไมถึงได้ยอมปล่อยให้ขายกันอยู่ได้ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่ะตาประพันธ์ฮะ
มันปราบยากเจ๊รู้ไหมแต่ทุกวันนี้ตำรวจก็พยายามทำอยู่แล้วแต่ไอ้คนที่ผลิตมันก็เยอะเจ๊
อ่ะ ตำรวจทำเหรอจ๊ะทำอะไร
เจ๊นี่ก็มองในแง่ร้ายอยู่ด้วย
อ๋อพี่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 มานี่หน่อยมานี่หน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ย เสียความรู้สึกไหมพี่กับการที่เราจะมาดูกระโดดเอาหัวมงพื้นลงมาเนี่ยแล้วเราไม่ได้ดูอะเสียความรู้สึกปะเสียไหมเสียไหมเสียปะ
จะบ้าเหรอ
อ่ะ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าคนที่จะตายว่าเขาได้ยังไงเรา
อ่ะ
เอามันเข้ามาให้มันลกโรงลกศาลทำไมถ้ามันทิ้งให้รู้แล้วรู้เรื่องไปสิ
ขอบคุณ ผมคิดว่าคงไม่ทำให้ท่านรองต้องลำบากใจ เพราะผมไม่ตั้งใจจะมาสบาย ไม่ตั้งใจจะมาข่มขู่ตะคอกใครต่อใครเหมือนคนวิกลจริต หรือใช้อำนาจเหนือเหตุผล อย่างตำรวจบางนายชอบทำกัน